ข้าวไปใส่บาตรนะครับ
อืม
เก็บ สูงเก็บมาเก็บ เอ๊ะแต่เกียงไป ถือถือมาถือมา ถือถือ ถือ
เอากล้วยล่อ
ถือถือไว้ถือไว้ถือ
ดูวิ่งไปแล้ววิ่งไปไม่รู้จะวิ่งไปไหน ไปหาพี่ดาว สวัสดีค่ะ
เขาขึ้นตาพี่มาพี่เอาพี่ถอยกันถอยกันฝึก
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะคะ
ถือกับข้าวไปใส่บาตรนะครับ
อืม
เก็บ สูง เก็บมาเก็บ เอ๊ะแต่เกียงไปโอ้ เก็บ
กระตาคุณยายมิ้ง
กระตายเก็บเดี๋ยว เตรียม ตายตายตาย
เก่งกว่าเมื่อแล้วมิ้ง
เก่งกว่าเก็บไปดิ
เอามาพ่อเอามาผมติดถือ
เก็บ เก็บไปดิ ถืออย่างโอ้ยเบิ่งกระตา เทเดียว บิดเบี้ยวไปเบิดเลยวะ
คุณยายจะตีดักบิดแน่ๆเลยนี่
คุณยายมาเห็นคลิปนี้โดนตีดักแน่ๆ
ไปดีกว่า ไปดีกว่า
มา พี่มาพี่
มาเก็บไม้เก็บไม้แล้วเก็บไม้แล้ว
เดี๋ยวมาเก็บมาเก็บมาเก็บมา เบน มา
ไปแล้วทีนี้เที่ยวแล้ว
ไปไหน
ทีนี้เที่ยวแล้ว
เก็บไป เบน เอาเก็บ เอาเก็บกันสูงเก็บมา สูงไปเดี๋ยว เก็บดีๆสูง
เก็บดีๆลูกเก็บดีๆ
เก็บสูง ถือมาถือมาถือเก็บถือมาเก็บ
ถือไว้ถือไว้
เก็บถือเก็บ ถือถือถือดิถือมาถือ
ถือดีๆถือดีๆ
ถือ
โอ้
เดี๋ยว
ย
บ่มีเหลียวแรงนี่ เก็บ ถือไว้ถือสูงถือดีถือ โอ้ยเก็บเก็บ เก็บดีไหม
ไปใส่บาตรเร็วถือ
เก็บถือ
ตะกร้าไปใส่บาตรเร็ว
ถือดิถือ ถือถือโอ้
แกงคว่ำหมดไหมนี่
ถือดิ
แกงคว่ำหมดแล้วมิ่ง
ถือ ถือแห่ปะ ถือ ถือมา ถือถือดิ
ดู ไปแล้ว
ถอยไปถอยไป เก็บไปดิเก็บ โอ้ย
ผู้ใดเนี่ย เอ้ย ช้างควานป้อมไหม
ประกาศไปแล้ว
เอ้ยช้างควานป้อมไหม
เอาเก็บดิถือถือเออถือ
หมาควานป้อมไหม
เออน่าจะใช่ เฮ้ปะถือเออ
จะเหยียบทำไมล่ะลูกโอ้ยแกงมุนอื้ออื้ออื้อ
เออ โอ้ โอ้ยความเบ็ดแย่งไว้นี่ เก็บไปดิ ถือมา
กับข้าวใส่บาตรไอ้หลวงพ่อ
เก็บปะ แหมถือมา
โอ้ย
ถือเออถือถือดิเฮ้ปะอุ้ย เก็บถือ เก็บ
ดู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 โยกขาด้วยเต้นเต้นเอาเต้นเต้น
ถือ เออ ถือเก็บ
เต้นพร้อมครับ
เก็บไหม เก็บถือ โอ้ยเอาเก็บ โอ้ไปอ่ะล่ะเลยบาดนี้บ่คือดอก
ไปใส่อีกละ
หลวงพ่อคือสิบ่ได้กินดอกกับข้าวนี่ เบิ่งนะ ถอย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  โอ้ยขวดน้ำใส่ป้ายเฮาตัวนี้ เปียอีกแล้วเอาเขาไปบันทึกนี่อยู่ จะไปตามหา มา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  มาเย็บ
จักได้อะไรกินเนาะมิ่งเนาะ
เย็บถือไว้ โอ้ยบ่คือดอก เย็บ เย็บไปดิ ถือ เออถือถือไว้ถือไว้ ถือ ถือ
เออเออเก่งมากเก่งมากเก่งมาก
ถือเออเก่งถือ ถือ ถือไว้ถือถือถุงถือ เออถือถือถือไว้เออถือมาถือมา
เพื่อนจะให้พ่อเปาถือนะ
ถือมาโอ้ยความเงี้ยอีกแล้ว
ก็ไอส่งให้พ่อเปาถือพ่อเปาไม่ถือเนาะ
เย็บถือ
ส่งให้พ่อเปาถืออ่ะ
ถือมา ถือมาต้องล่อไปตลอดถือมาถือมาถือ ถือ
โอ้โห
ถือถือถือ
โอ้โหเก่งมากเลย
ถือ ถือ ถือเออถือมาถือมา มามาถือถือมาถือเออถือมาถือมา ถือมาถือถือถุงถือเออโอ้ยอย่าเหยียบ
มิ่งตะกร้าคุณยายแหม
ถือถือดิถือเออถือถือ ถือเลี้ยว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 ปะปะอย่าเหยียบถือเออ
โอ้ยหนอนจะอีหยังเนาะ
เอาถือ ถือมาถือถือโอ้เตะ
มิ่งเหยียบพังเหมือนแล้วล่ะนั่นโอ้ย
เบี้ยวไปแล้ว
คุณยายตีแท้ๆล่ะ
บ่เป็นหยังมันเป็นไอ้กระต่ายพลาสติกถ้ามันเป็นกระต่ายไม้ไผ่หัก ถือเออถือมาถือมา ถือเออถือ ถือ
เอากล้วยล่อ
ถือถือไว้ถือไว้เออถือ ถือเออถือ ถือ
เออเก่ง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 
ถือไว้ถือไว้เออถือถือถือไว้ถือไว้ถือถือเออ
โอ้
จำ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 โอ้ย
ถึงที่หมายแล้ว
พอได้กินปุ๊บถิ่มเลย
<laughs>
เดี๋ยว
พอได้กินแล้วทิ้งเลยใช่ไหมมิ่งโอ้โห
แม่นเฮาถือยางกันไปมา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 พี่อย่าไปเฮ็ดน้องมาพี่ เฮ็ดน้องหรือเฮ็ดได้บุนะ ต้องมีแนวแล้วเอาถือ ถือไว้ถือกัน ถือดิ ถือดิถือดิบ่แม่นถือกระต่ายนี่เออถือถือมา ถือ ถือมาดิถือเออถือ ถือดิ ถือ เออถือถือ ถือถือดิถือดิถือ เออ โอ้ จำเอาเลี้ยวมาเถอะพี่ มา เอา หัดถือหน้าบ้านเนาะถือไว้ถือมาถือมาถือ มาถือมาถือจำถือไว้ถือไว้ถือถือไว้ถือไว้ถือมาถือมา
ทำตาเบลด้วย
มาเลี้ยวมา มาเถอะพี่เดี๋ยวพี่ มา เดี๋ยวถอย มามาเดี๋ยวจะไปยังไงมึง ไปหลวงพ่อสิมาทางนี้ตัวพ่อ
ไปใส่เนาะ
เขาต้องไปทางนี้ตัวไปลัดหลวงพ่อ ไปแล้ว
จะไปใส่ของจริงใช่ไหม จะไปใส่บาตรของจริงใช่ไหมอามาพ่อตะกร้ามา
มาถือมา ถือมาถือมา ถือดิ ถือ ถือถือถือไว้ถือมาถือโอ้ย เอาถือ มาถือมาอย่างไร ถือถุงถือไว้ถือโอ้ยมาถือ บับคนหนึ่งถ้ามันไม่แกงอีหลีคือสิขวมเบิดว่าเพราะว่า บ่หอดหลวงพ่อดอก ถ้ามันไม่แกงอีหลี เอา ถือ ถือดิ ถือไว้ถือ ถือ โอ้พอได้กินปุ๊บกระตาข่อยเหี้ยเลย โอ้
ไปแล้วไปแล้วจะหนีเที่ยวแล้วครับ หนีเที่ยวแล้วพ่อหนีเที่ยวกันเด้อ
ปลาดิ อย่าไหวเลย ออกมาออกมาอย่าไปอย่าไป เอามันคือลมพ่อผู้ใดเห็น สงสัยลมพัดมันขึ้นฝนตก ไปละไปข้างไหน ไปพูดเห็นไป ปา มาพี่ มา โอ้แกกินหยาแม่ยังจวดจวดจวด
เฮ้ยอย่าขโมยอ่อยเพิ่นไปวิ่งไปแล้ว ดูดูดูจะ อย่าเอาอย่าเอาลูกเขา ดูวิ่งไปแล้ววิ่งไปไม่รู้จะวิ่งไปไหน ไปหาพี่ดาว เออเผลอไปได้เลยนะคะนี่ อย่าไปเล่นกับพี่ดาวคิดถึงพี่ดาวมันมามิ่ง ฮะ
ตีเนียนทำทาสีแลไกลเรียนตะเลือเล่ม ไปไม่ได้เดี๋ยวแม่เรียกหา ไป มา พี่ ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากด subscribe นะครับผมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคำไหนที่พูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับผมฝากภาพความน่ารักไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับอามิงมาสวัสดีครับก่อน เสยตุ๋ย
สวัสดีครับก่อนเร็ว
สวัสดีครับพวกเรากัน เพื่อนนะ
ครับก่อน
เอาสวัสดีครับ ครับพวกเราครับ